โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ผมวันรัชฉานท่าขี้เหล็กนะครับ วันนี้ผมเสาวันนะครับ ผมวันนี้ก็หลังจากห่างหายกันไปหลายคลิปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรลงอะไรดีนะครับรอรอเรือมาชัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาทำคลิปเดิมคือ สอนพูดภาษาไทยใหญ่นะครับ สอนพูดภาษาไทยใหญ่นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนผมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เอียผมไม่ได้ไปไหนเลย และอีกอย่างไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรด้วยนะครับ ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดให้กับช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กด้วยนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปเรียนนะครับ ภาษาไทยใหญ่นะครับ พร้อมกับภาษาไทยพร้อมกันนะครับ ว่าพี่พี่พี่เพื่อนๆนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ถ้าเวลาไปเที่ยวเชียงตุงหรือมาเที่ยวท่าขี้เหล็กก็จะสื่อสารกับพี่น้องไทยใหญ่เราได้นะครับผมก็ตอนนี้ก็แบบเขาเรียกอะไรไม่จำเป็นต้องสื่อสารภาษาไทยใหญ่หรือภาษาเขินแล้วว่าพูดภาษาไทยเขาก็พอเข้าใจแล้วว่าเอ่อนั้นนะครับว่าทางเชียงตุงส่วนมากเขาจะพูดภาษาไทยกันได้แล้วนะครับ ผมก็ส่วนน้อยเนาะผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็จะพูดไม่ได้นะครับผมภาษาไทยนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับจากพี่พี่ เอฟ ซี พี่โอฟองนะครับที่มากดเอ่อคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ให้ผมปรับปรุงนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเนี่ยจะนำไปปรับปรุงนะครับ ให้พี่ๆรับชมอีกนะครับ ใครมีข้อติชมอะไรก็ทักมาทางเพจเอ่อวรชันท่าขี้เหล็กหรือไม่ก็เอ่อคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ในเอ่อคลิปได้นะครับผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูกันเลยว่าผมจะเขาเรียกอะไรอะจะสอนภาษาเออจะสอนภาษาว่าท่านจะสอนอะไรนะครับ สอนเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณครับนะครับ พี่ๆนะครับเอ่อพี่โอฟองลงคลิปแล้วนะครับ ที่ผมส่งทุเรียนไปให้นะครับ ผมก็ดีใจนะที่พี่โอฟองว่าอร่อยที่สุด <laughs> นะครับโอเค ก็อีกไม่นานนะครับ อาจจะได้ถ่ายคลิปด้วยกันนะครับผมโอเค แล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ว่าผมจะสอนอะไรบ้างนะครับ ผมไปเลย โอเคครับผมมาแล้วนะครับ อ่ะก่อนอื่นผมจะสอนนะครับคำว่านะเอ่อผ้านะครับ ผ้าขนหนูนะครับ ผ้าเช็ดหน้านะครับ ผ้าเช็ดหน้า หรือผ้าขนหนูนะครับ ทางไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าผ้าเช็ดหน้านะครับ นี่ผ้าผ้าขนหนูนะครับ มืดเนาะผ้าขนหนูนะครับ ผ้าขนหนู ทางไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้านะครับ ผ้าเช็ดหน้าอ่า วันนี้มารอดูกันว่าผมจะสอนเอ่อกี่พยางค์กี่พยางค์เนี่ยกี่กี่หัวข้อนะครับผมโอเคครับนะเดี๋ยวปิดไฟนี่ก่อนเนาะ โอเคไปเปิดไฟไปละนะครับ ต่อไปนะครับนี่อันนี้เก่าไปหน่อย ทุกคน ทุกคนไม่ต้องนะนะกระเป๋านักเรียนอันอัน กระเป๋านักเรียนไอตรงที่ผมใช้เมื่อสามปีที่แล้วนะแต่มันตอนนี้มันมันเก่ามันพังละ นะครับ ฝุ่นเยอะเลย กระเป๋านักเรียนนะครับ ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่า ถงป้า ถงป้า อ่ะกระเป๋านักเรียนเขาส่วนมากทางนี้เขาจะเรียกว่า ถงจองนะครับ ถงจอง ถงจองจองคือโรงเรียนนะครับ ก็คือทางนี้เขาจะเรียกว่าถงจองนะครับ คือกระเป๋านักเรียนนะครับ กระเป๋าสะพายนักเรียนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ผมมีสองใบเลยกระเป๋า กระเป๋าสะพายกับไอ้กระเป๋าพายข้างผมเนี่ยมีสองอันเลยนะครับ อันนี้เพิ่งได้ใหม่พี่ชายเอาให้นะครับ อ่ากระเป๋าถ้าเป็นกระเป๋าสะพายนะครับ นี่ทุกคนกระเป๋าสะพายตรงนี้นะครับ เห็นไหม เห็นเนาะตรงนี้นะครับ คือ ทางนี้เขาจะเรียกว่า ถงปา ถงปา ถงปานะครับผมโอเค อะไรอีกอะ อันนี้ก็เคยเรียนไปแล้วเนาะอันนี้คือมุ้งนะครับ เคยเรียนไปแล้วเนาะ ต่อไปอะไรดี อะไรอีกดี อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ปลั๊กไฟ อ่าทางนี้เขาจะเรียกไฟเนาะปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟหรือสวิตช์ไฟนะครับ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับ หรือ ทั้งหมดเนี่ยปลั๊กไฟเนี่ยเขาเรียกปลั๊กไฟนะครับ อ่าไม่แตกต่างจาก ภาษาไทยมากนักนะครับ ต่อไป อันนี้ นะครับ ประตูนะครับทาง ไทยใหญ่เขาเรียกว่า พักตู พักตู นะครับพักตู โอเค ต่อไป นะครับ สินเอ่อสินว่าสินค้าไม่ใช่ต่อไป ขวดน้ำนะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละนะครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับน้ำไทยนะครับไม่ใช่น้ำไทยดิมันเป็นน้ำ ที่นี่แหละที่ท่าขี้เหล็กนี่แหละแต่ว่า ผมไปโรงเรียนไงผมไปเอาขวดมาผมดื่มเสร็จแล้วผมเอาเก็บขวดไว้ นะผมดื่มเสร็จแล้วผมเก็บขวดไว้คือ ผมเก็บขวดไว้ปุ๊บ เออ เขาเรียกอะไรอะเอามาเติมน้ำที่บ้านดื่มอีกนะครับคือผมจะเอาไว้น้ำไว้ที่ที่ ที่ที่นอนอะ ที่นอนอะ ทุกคืนเลย นะครับ เวลาตอนกลางคืนหิวก็เออสามารถออกมาจากมุ้งแล้วก็ดื่มได้ไม่ใช่ไม่ใช่คาแบบยื่นมือมาไอมอนผมอยู่เนี่ยเออแล้วยื่นมือออกมาแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับอ่ะขวดน้ำนะครับ ทางนี้เขาจะเรียกว่า นะครับ อุ๋มน้ำ อุ๋มน้ำ อุ๋มน้ำนะครับ น้ำคือน้ำนะครับ อุ๋มคือเป็นคล้ายๆแบบขวดเนี่ย ขวดหรือเป็นหม้อดินนะครับ วันหลังผมจะให้ดูนะครับ บ้านผมมีอยู่ แต่ยังไม่ไปถ่ายดีกว่าเนาะ เอาเป็น อี พี หน้านะครับ อ่า ต่อไป นี่ทุกคน สายอะไร ที่ทุกคนต้องมีคือสายชาร์จนะครับ นี่ที่ โอ๊ย ที่ทุกคนต้องมีสายชาร์จที่นอนยุ่งไปหน่อยทุกคน แต่พับแล้วนะผ้า เออ พับแล้วนะ นี่ที่ทุกคนต้องมีนะครับ นี่ ทางนี้เขาจะเรียกว่า สาย เออ สายช็อตไพ่ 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 โอเคนะครับ ต่อไป นี่แก้ว ทุกคนแก้วนักเรียนเลยดูดิ เขาเอาไว้แปรงฟันหรือเอาไว้ดื่มน้ำเย็น แต่ผมเอาไว้ดื่มน้ำร้อนนะทุกคน เฮ้ยดื่มได้นะเนี่ย ดื่มได้นะ คือผมได้มาจากโรงเรียน น่ารักตะมุตะมินะครับดูดิ มีตุ๊กตงตุ๊กตาดูดิ มันเป็นแบบคล้ายๆแบบแก้วน้ำโรงเรียนทุกคน ไม่ใช่คล้ายเป็นเลยแหละ เพราะผมได้ที่โรงเรียนมา นะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่า ก๊อก ไทยใหญ่นะครับ เรียกว่าก๊อก ก๊อก ก๊อก นะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะ อันนี้เป็นพลาสติกนะ เขาจะเรียกว่าก๊อกนะครับ ก๊อกนะครับ อ่า ไว้ดื่มน้ำนะครับ ไว้ดื่มกาแฟนะครับ ไว้ดื่มน้ำเย็นนะครับ ทางนี้เขาจะเรียกว่าก๊อกนะครับ หรือที่มันเป็น ที่มันเป็นแบบเนี้ย ที่เป็นแบบนี้ที่มันเป็นแก้วอ่ะ เขาจะเรียกว่าจอกแก้ว อ่ะ เสริมให้นะ แต่ไม่มีภาพนะครับ จอกแก้วนะครับ จอกแก้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตรงมุมนี้ให้ดูว่าเป็นยังไงจอกแก้วนะครับ มันเป็นแก้วทุกคน เป็น เป็นแบบนี้เลย แบบเป็นแก้ว ไม่รู้มีไหม เดี๋ยวผมหาภาพก่อน แล้วผมเอาภาพขึ้นให้นะครับ อ่า จอกแก้วนะครับ อะไรอีกอะ อะไรอีกดีทุกคน กำลังนึกอยู่ อ๋อ ลำโพง ทุกคน นี่ลำโพงบลูทูธของผม ลำโพงจิ๋วผม มีโพมิกด้วยทุกคน ดูดิ โพมิกผม นะฮะ มีโพมิก โพมิกผม แล้วก็ดูดิ มีไมค์ โอ้ยทุกคน ผมไม่อยากให้ดูนะทุกคนดูดิ สายแบบลกลุงลังแท้เนาะ <laughs> นะ ก็เอาไว้เล่นๆของผมนะครับ เอาไว้ฝึก cover เพลงนะครับ ว่าผมจะ cover เพลงแล้วนะครับ ทุกคน รอติดตามรับชมเลยนะ ถ้ามีเวลาผมจะ cover เพลงลง YouTube นะครับ ให้ทุกคนรับชมกันนะครับ โอเคไหมนะ ที่ผมเคยบอกไปในไลฟ์สดคือเพลงอะไรนะ เอ่อ ฟ้าอยากเปลี่ยนสีนะครับ ของพี่จาแสฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวเราฝึกร้อง ตอนนี้กำลังฝึกร้องอยู่นะครับ ฝึกร้องอยู่ ถ้าร้องได้จริงๆแล้วเดี๋ยวจะไปลงคลิปนะครับ ให้ทุกคนรับชมนะครับ cover ให้ทุกคนรับชม อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ ทางนี้เขาจะเรียกว่า ทางนี้คือลำโพงหรือตู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่า เขาจะเรียกรวมกันเลยนะครับ เขาจะเรียกว่า ซองปอก ซองปอก นะ ซองปอกนะครับอ่า ซองปอกนะครับหรือว่าลำโพงนะครับ อ่า อะไรอีกอะ ไมค์ก็ทางนี้เขาจะเรียกว่าไมค์นะครับไมค์คล้ายๆกันเลยนะครับไมค์กับไมค์นะคล้ายๆกันเลยก็เหมือนกันนะครับอะไรอีกดีทุกคน คิดไม่ออกละ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนอ๋อ มือถือนะครับอันนี้มือถือเครื่องเก่าผมละ มือถือ ทางนี้ นะครับเขาจะเรียกว่า โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์ทุกคนสังเกตไหมวันนี้ที่ผมสอนไปคือ เอ่อภาษาไทยใหญ่กับภาษาเอ่อไทยคือมันจะมีแบบอย่างน้อยสามพยางค์ขึ้นไปทุกคน เอออันนี้อันนี้คิดสดเลยนะผมไม่รู้จะสอนอะไรเลยนะนะครับไม่รู้จะทำคลิปอะไรเพราะผมไม่อยากปล่อยช่องให้ผมเงียบๆนะครับผมอยากทำคลิปนะครับอยากทำคลิปทำอะไรลงนะครับเพราะว่าอยากผ่านกฎเร็วๆใน ความฝันผมนะครับคิดว่าอยากฝันอยากอยากผ่านกฎเร็วๆนะครับ อ่าอะไรอีกดีทุกคน เอ่อแป๊บนะทุกคนอันนี้ดีไหม อันนี้ดีไหม อันนี้บานประตูเนี่ยบานประตูเนี่ย บานประตูเนี่ยบานประตูทั้งบานเนี่ยเขาเรียกอะไรทุกคนอยากรู้ไหม ทางนี้เขาเรียกว่า พักตูป่อง พักตูป่องนะครับอ่าพักตูป่องหรือว่า เอ่อประตูหน้าต่างนะครับทุกคนดู ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับทุกคนดูดิยังมืด ทุกคนดู ยังมืดอยู่นะครับฝนเพิ่งตกแล้วก็หยุดไปนะครับอากาศเย็นเลยเมื่อกี้ร้อนมากนะครับทุกคน เออเมื่อกี้ร้อนมากทุกคนแต่ตอนนี้ฝนหยุดตกไปแล้วแล้วก็อากาศเย็นแล้วนะครับ โอเควันนี้เรียนไปหลายเรื่องเนาะ นะ ปิดไฟดีกว่าทุกคนอ่าถ้ามาหันหน้ามาทางหน้าผมเนี่ยผมจะปิดไฟดีกว่าเพราะว่ากล้องมันจะโฟกัสนะครับอ่าวันนี้ก็เรียนไปหลายพยางค์เลย วันนี้ก็เรียนไปหลายพยางค์เลยนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนพี่ พี เอฟ ซี น่าจะจำได้นะครับผมถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนคลิปกลับมาดูนะครับก็ขอบพระคุณนะครับพี่ๆทั้งหลายนะครับที่ แสดงนะครับความคิดเห็นนะครับที่ บอกว่าเออให้ผมปรับปรุงนู้นปรับปรุงนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับสามารถนะครับคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับบอกเลยได้นะครับผมก็ใครที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาถ่ายทอดสดหรือลงคลิปนะครับนี่คือสำคัญมากๆนะครับถ้าติดตามไม่เปล่าๆไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยคือ มันไม่แจ้งเตือนเลยนะครับ คือแบบไม่เห็นคลิปเลยนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับสอนภาษาไทยใหญ่เนาะแบบ พูดตรงไม่ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ไม่มีคลิปลงนะครับ ก็เลยแบบ มา สอนภาษาไทยใหญ่ดีกว่า เพราะอาจจะได้ลงคลิปนะครับ อาจจะได้ลงคลิปเนาะแล้วก็นี้เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดผมด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับที่พี่ที่แบบ ให้ผมปรับปรุงนะครับ ผมก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับ ใครที่อยากพูดคุยนะครับ อยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็ถ้าไม่อยากคอมเมนต์ก็ทักมาทาง แฟนเพจวันรัฐฉานท่าขี้เหล็กได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย